รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาไป อย่าลืมขอคนละไลค์นะพี่นะ เชื่อผมป่ะ หลังจากผมไลฟ์ไปครึ่งทางแล้วอะ ผมกลับไปดูอะยอดไลค์ผมแม่งยังไม่ถึง 1,200 1,300เลย เชื่อผมเหอะเอาดิ11เนี่ยผม100ผมเอาบาทเดียว พี่รอดูได้เลยแต่พิมพ์ด่ากันนะด่ากันได้แต่ให้กดไลค์ให้แชร์ให้ไม่มี เชื่อผม ผมเห็นมาเยอะแล้วแต่ผมเงียบ สัตว์นี่ก็เดินได้เห็นไม่หยุดไอ้เหี้ย จริงๆแล้วต้นเหตุอยู่ที่มึงนะ มึงรู้ไหม พอตายปุ๊บกูมาไลฟ์พอมาไลฟ์ปุ๊บ มีประเด็น พร้อมมั่ง จัดฉากมั่ง จัดได้ดีมาก ปูนเปินหามาเทแม่งแต่วันไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไป ได้เวลาฟันกูคืนมาได้แล้ว เฮ้ย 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 โอ้มึงรีบจังวะ เฮ้ย รีบเกิน มันออกมาจากห้องนี้ ดู ไม่อยู่ เมื่อกี้มันอยู่แต่ตอนนี้มันไม่อยู่ เฮ้ย สติเชิด สติ เชิด สติอย่างเดียว ทำเหี้ยอะไรมึงไม่ได้ ขอดู ไปไหน เดี๋ยวเช็ดก่อน ดินเต็มตีเลย อ่ะเดี๋ยวกูพูดกลางบ้านร้างเลย กูพูดกลางบ้านร้างเลย 1,500 คน 1,500 คนดูนะยอดไลค์มากูให้ไม่เกิน 1,200 พูดจนท้อกู โอเค ผมจะใส่ใจ กับคอมเมนต์พี่แล้วกัน ไม่หรอกค่ะชายเชิดคำว่า FC มันเหนียวแน่นค่ะบางครั้งลามปามใหญ่ใช่เจาะจงบุคคลใดแต่ที่กล่าวมาว่าทั้งกลุ่มซึ่งเราอยู่ในกลุ่มนั้นก็ออกมาปกป้องค่ะเพราะคำว่า FC มีใจรักและศรัทธาพร้อมร่วมสนับสนุนไม่มีคำว่าไม่ติดตามค่ะชายเชิด มึงอย่าเพิ่งหลอกนะไอ้สัตว์ สิ่งที่พี่พูดมันถูกมาก ถูกครับ แต่ผมถามพี่หน่อย พี่คิดได้แบบที่พี่คิดมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่คนอื่นที่เขาไม่ได้คิดเหมือนพี่ พี่จะตอบยังไงผมได้บ้าง พี่ลองตอบผมหน่อย ว่าคนอื่นเขาไม่ได้คิดเหมือนที่พี่คิด ร้อยพ่อพันแม่คนถ้าเกิดว่าความคิดเขาเหมือนพี่ทุกคน ผมคงไม่ต้องออกมายืนพูดหรอกครับ ว่าสิ่งที่พี่พูดนั้นมันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ถามว่าคนที่ทำแบบนั้น และทำแบบพี่มีกี่คนและคนที่คิดต่างจากพี่มีกี่คน ผมไม่ได้โกรธพี่ แต่ผมแค่กำลังพูดให้พี่คิด พี่มีความคิดเป็นของตัวเองอันนั้นเรื่องจริง แต่คนอื่น ความคิดที่ไม่เหมือนกับพี่ ขอบคุณมากๆที่พี่ยังอยู่ในกลุ่มนั้นผมไม่ได้ต่อว่าคนที่อยู่ในกลุ่ม แต่ผมต่อว่าคนที่ไม่มีความคิด พี่พอจะเข้าใจผมหรือยัง กูจะไม่เดินล่ามึงแล้ว มึงออกมานี่ ออกมาคุย มึงวาร์ปมา กูเห็น มึงค่อยๆวาร์ปเข้ามา ใกล้ๆ ตัวมึงยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละเหตุผลที่กูไม่ค่อยอยากแล้วมึงก็หายไปแล้ว ไว้ เฮียมันไม่พุ่งมาเลยสัตว์ เฮีย เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้คือมันเป็นร่าง แบบบอกไม่ถูกอ่ะ เฮ้ย ขอหัวใจคนละดวงนะ ฟัน เสียงพูดว่าฟัน เสียงพูดว่าฟัน ไปไหนแล้ววะ ใคร ทำไมมันมาล่างแบบนั้นวะ ได้แลกกับมึงแน่ มึงพุ่งกูพุ่งเข้าหามึงเหมือนกัน <laughs> พอพุ่งเข้าหามึงเสือกกลัว แต่มึงพลาดอย่างหนึ่ง มึงเอาฟันกูไปกูก็พุ่งชนมึงเอาฟันมึงคืนมาเหมือนกัน ใครไวกว่ากันไหนหนู นี่ใช่ฟันเองหรือเปล่า เอามานี่มาเอานี่ มึงรู้จักคำว่าเสียวฟันไหมสัตว์ เสียวไหมเนี่ยมึงเสียวฟันบ้างไหม ไม่ต้องร้องเสียวฟันใช่ไหม รู้สึกยังไง นั่นยังไม่เข็ด ลากลงมาลากลงมาให้ฟันแตกไอ้สัตว์เป็นยังไง เป็นยังไง ฮะมึงเสียวฟันไหม ได้แต่กูยิ่งขูดเลยยิ่งเข้ามากูยิ่งขูดไอ้สัตว์มา มา มา โอ้โหเสียวฟันเสียวฟันเออกูยิ่งขูดไอ้สัตว์ ร่างดีๆไม่ชอบชอบให้กูเป็นร่างทองเหรอเสียวไหมมึงเสียวไหม นี่เดี๋ยวกูจะเดินไปขูดใกล้ๆด้วยนี่ขูดต่อนี่ให้เห็นนี่ว่ากูขูดนี่ขึ้นลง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 เรื่อยๆ เฮียนเหรอไอสัตว์ เฮียนเหรอมึงจะเอาฟันมึงทำไม กูกำแน่นไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เป็นยังไงดูดิฟันขาวว่องเลยลูกพี่ โอ้โห เขี้ยวคนละเขี้ยวควายก็ไม่รู้ ขออนุญาตขูดอีกทีขออนุญาตขูดอีกที ขูดแม่งต่อไอสัตว์ เฮียนไม่เลิกเฮียนไม่แต่กูไม่ให้สัตว์ไป เฮีย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไอสัตว์กูจะขูดให้แม่งเข็ด เออเสียวเสียวเสียวกรีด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 เลย มึงเป็นยังไง มึงรู้สึกหรือยัง ไอ้เหี้ย เนี่ย ไอ้สัตว์ค่อยทีอีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหม ไม่ให้ไม่ให้ไม่เอาฟันกูขึ้นมาก่อนยื่นหูยื่นแมวยื่นหูยื่นแมวเอานี้ เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย หาไม่เจอใช่ไหม มึงหาฟันไม่เจอใช่ไหม มึงโยนน้ำให้กูได้ยินนะดังตุ่มก่อนโยนให้กูได้ยินว่ามึงโยนฟันกูทิ้งไปแล้วโอเคแล้วกูจะเชื่อ เร็วๆกูมีเวลาให้แค่3 วิสัตว์ กูนับเลขให้เป็นพอดีกูตกเลข เร็วๆ1ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง2เขียนใช่ไหม อือหือขูดอีกรอบ นั่นโดนฟันหรือส้นตีนน่ะ มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงโยนตรงนี้มันไม่ใช่น้ำลึก กูให้เวลามึง3 วิ ถ้ามึงยังไม่ลงไปงมฟันกูขึ้นมามึงโดน กูจะเอาฟันมึงเนี่ยนะ ไปติดกับล้อรถกูแล้วก็จะให้มึงขูดเสียวแม่งทั้งคืนมึงคิดเอานะเว้ย มาดิ มึงลงมาเดี๋ยวนี้เลย มึงลงไปงมมาเลยนะไอ้สัตว์ กูให้เวลา ก่อนที่กูจะเอาฟันมึงไปติดกับล้อรถกูแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมึงก็จะเสียวไปเรื่อยๆ แล้ววันเดี๋ยว กูจะขับรถไปไหนดีว่าวันนี้ ปากช่องดีว่าโอ้ยไม่ไกลพอว่ะ ไปเชียงใหม่ มึงเสียวไป8 ชั่วโมงอ่ะมึงลงไปงมเลยนะไอ้สัตว์ ลงไปเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว พอตรงนี้น้ำแม่งลึก มึงเป็นผีไม่ต้องกลัวตายไหน อ้าวนั่นแหละมึงลงไปงมไอ้สัตว์งม เอาให้เจอไอ้สัตว์แล้วแม่งเสือกลอยน้ำได้ด้วยเหี้ย น้ำก็ลึกไอ้เหี้ยลงไปได้ยังไงล่ะ มึงงมไอ้สัตว์ ไม่งมใช่ไหม งมยัง มึงงม ไอ้สัตว์ อย่าให้กลัวจริง เร็วๆ งมลงไปแล้ว นั่นดำลงไปแล้วด้วย ดำลงไปเลยไอ้เหี้ย สัตว์ แล้วฟันมาคืนกูตรงนี้ ก่อนที่ฟันมึงจะไปถึงเชียงใหม่ เดี๋ยวกูจะพาแม่งไปใส่ชุดสาหลีสัตว์เดี๋ยวก่อน กูชอบจริงๆ แม้สิ้นปีที่กูมีไปจีนด้วยเชีย สนใจติดเครื่องบินไหม เนี่ยไปติดอยู่ตรงเครื่องบินน่ะ แล้วมึงก็จะได้บินไปทั่วประเทศฟันมึงก็จะได้เย็นแม่งตลอดเวลา ผ่านทั้งสวิตเซอร์แลนด์ผ่านทั้ง โอ้ไปเที่ยวไปทั่วเลยดีกว่า มึงเจอผีคนเดียวที่ go inter มากๆเลย ฟันอยู่ไหน ไปโยนอ่างใหญ่ ให้กูได้ยินเดี๋ยวนี้ เสือกโง่วิ่งมาชนกูพอชนกูกูคว้ามับเขาให้กูไวกว่าเยอะเลย มาดิ ขออนุญาตขูดให้เสียส้นตีนเล่น โอ้โหร้องไม่เลิกร้องไม่เลิก เออเสียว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  เป็นไง ความรู้สึกเหมือนกูไหม ตอนมึงล้อฟันชาวบ้านเหมือนกูไหม ไม่สัตว์ ถามว่าเหมือนกูไหม เรื่องจริงหรือโกหก เรื่องจริงหรือตลกเดี๋ยวพี่ดูได้เลย เดี๋ยวให้แม่งมาวาดต่อหน้าเฮ้ย มันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เห็นกันหมด มึงเดินออกมา มึงลองแบบว่าหายตัวทำตัวแบบเป็นฝุ่นให้กูดูหน่อยดิ เป็นฝุ่นอ่ะมึงช่วยโชว์ศักยภาพหน่อยว่ามึงคือผี โอเค นาน อ่ะพี่ดู พี่ว่าคนไหมครับ สลับร่างวุบซ้ายขวานั่นๆซ้ายขวาซ้ายขวาอีกซ้ายขวาอีกดีดีขวาซ้ายดีบุบบับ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  คนไหมครับ หายตัวได้ด้วย ไง CG ไม่ต้อง เชิญทำถึง อะไรนะ ฟันอยู่นี่ไง แล้วฟันกูอยู่ไหน ไม่รู้ไอ้สัตว์ มึงจะรู้ได้หรือยัง อ่ะ กูพูดเล่น ฟันกูยังอยู่ครบ แค่กูทำให้มึงตกใจเฉยว่าฟันกูหายไป ขอโทษที มันต้องมีอะไรระทึกนิดนึง มึงไปว้าให้กูดูก่อน ไม่หายตัวให้กูดู เดี๋ยวกู จะ คืนฟันมึงเลย มึงหายตัวมึงโดดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานี่ไม่มีใคร ไม่มีใครเดี๋ยวดูมันจะค่อยๆวาร์ปมา โอ้ มาแล้วเป็นไงเล็กๆมาเลยเป็นไงอย่าแค่โคตรเท่ไอ้สัตว์ขวาหน่อยซ้ายหน่อยดีดีดีมาใกล้ๆแล้วไปแล้วด้วย ดูครับไม่มีใครอยู่เป็นไง เย็ดแค่โคตรเอาไอ้สัตว์ เอา ฟันมึง เสียง มาเอาได้แล้ว กูจะให้คืนไฟมืดอะเชิดโอ้ยยังชอบเลยไฟมืดขอโทษทีเพื่อนเมื่อกี้เขาเห็นไม่ซัด เขาเห็นมึงไม่ซัด ไปใหม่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 เดี๋ยวกูจะนั่งลองนี้กูจะให้โมดามึงเล่นหายตัว นะค่อยๆโผล่มายืนเฉยๆค่อยๆโผล่มานิ่งๆโผล่มาแล้วเป็นไง ไฟสว่างโล่นี่คือซูมสุดสุดท้ายก็ได้ระวับได้ระวับได้ระวับจ้าไปไกลเก็ตแม่คนเมื่อไหร่เอาวับดิเอาดิดูดิร่างยืดเชียร์ไอ้เหี้ยดูดิอ๋อนั่นนั่นนั่นโชว์อีกทีนึงซ้ายขวาดีมากมาแล้วด้วย หายไปไหนแล้ววะ โอ้โห รู้แม้ว่าสิ่งหนึ่งที่คนจะคิดว่าอะไร ผีต้องอยู่ในห้องนี้แน่นอนเพราะมันวิ่งเข้าไปแอบถูกปะ อ่ะกูซูมให้แบบสุดๆเลยป้าบเขาให้เอาแบบมุมกว้างเลยกูให้มึง360องศาเพียงแค่คนเดียว ก็ไม่เห็นจะเจอใครเลยเว้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยยังโชว์ไม่เสร็จเลยไปไป อันนี้ฟันมึงใช่ไหม อ่ะค่อยๆวาร์ปเข้ามาได้แล้วฉากนี้ที่อยากเรียก ค่อยๆวาร์ปเข้ามาดีมาก อ่ะซ้ายขวา อย่าเดินมา โชว์ศักยภาพตัวยืดๆมึงอ่ะที่มึงทำอ่ะ โชว์เลย นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เท่มากเลยนั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่ยืดๆหน่อยดีดีดีวับปั๊บหายเฮ้ยสุดยอด คนเหี้ยอะไรตายไปแล้วยังเท่ <laughs> อันนี้ฟันมึงใช่ไหม ขูดแล้วก็ร้องขูดแล้วก็ร้อง ไปโชว์ไหม ไม่ได้ร้องมึงทำใหม่เลยสัตว์ ไป เดี๋ยวกูจะขูดจะ กูหย่อนดีไหมเนี่ยหย่อนดีไหมเนี่ย กูหย่อนดีไหมเนี่ยฮะไอสัตว์ มึงวางซ้ายวางขวาขอตัวยืดๆหน่อยดิ ยืดๆอ่ะ ซ้ายขวา กูซูไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะคนมาเห็นมึงไม่ซัด ซ้าย มาคนเห็นได้ตัวยืดเยอะแค่เขาเท่สัตว์ซ้ายกองนิ่งๆจะไป ซ้ายหน่อย ซ้าย โอ้ยยืดยืดยืดหยาดยืดหยาดเยอะแค่เลยเหมือนในหนังแล้วโอ้ยสัตว์หายไปแล้ว นี่เห็นปะ ว้าปุ๊บหายเลย เฮียหายไปแล้ว เนี่ยกูก็นิ่งแล้วนะเมื่อกี้ ก็เห็นนะว่ากล้องก็ไม่ได้ไปไหนนะ พอมันว้าไปทีนึงมันหายไปเลย เอาก็เห็นนี่ กูกลัวนะเว้ย แต่อะไรรู้ป่ะ กูต้องทำ ไม่งั้นคนไม่ดูกู เดี๋ยวกูให้ดูอีกทีนึงไปขวัญตาเอาไป มึงวับไปเมื่อกี้แล้วมันก็หายไปเลยน่ะคือแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็หายไปเลย ไป เข้าใจยัง กูกลัวนะเว้ยไม่ใช่ไม่กลัวกูมีความรู้สึก แต่แค่กูชินมั้ง ไม่ต้องซูม ไม่เห็นนี่มันอยู่ไกลๆพี่บางคนต้องเห็น อ้าวซ้ายขวาหน่อยพี่ ซ้าย ขวา บับหายไปแล้ว นั่นแหละกลับไปแล้วซ้ายปุ๊บหาย นั่นแหละทะลุกำแพงโชว์กูด้วยสัตว์เป็นไงเป็นไงกลัวคนไม่เชื่อ <laughs> มึงเห็นไม่ได้ว่ากำแพงหมดเลยน่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมึงออกมาดิ ออกมา ออกมาเลย เดินมา นั่นแหละทะลุกำแพงสุดยอดไอ้สัตว์คนจริงไอ้เหี้ยเข้าไป ชนกำแพงเข้าไป เข้าไปไม่เข้าไอ้สัตว์ว้าบเขาให้ชนเข้าไปแล้วสุดยอด เห็นใช่ไหมว่าห้องไหนอ่ะเดี๋ยวกูเดินไปให้ดู อ่ะเปิดไฟโล่งเลย มันต้องอยู่ในห้องไหน ก็คือห้องนี้ไง เป็นไง ไม่เจอใครเห็นไหม นั่นแน่ มันจะวิ่งไปไหนได้วะในเมื่อตรงนี้มันแคบกูยืนก็ตันแล้ว กูเหนื่อยมาก เอา ไปส่งกูเดี๋ยวกูให้ฟัน เฮ้ยแล้วมึงอยากให้ใครมาแกล้งกูนะเว้ย โอ้ วันนี้โคตรสุดยอดเลยคนเหี้ยอะไรสั่งได้ เอาคืนไป ขอบใจมาก หัวเราะไอ้สัตว์ได้ฟังแล้วหัวเราะ โคตรปั่น เห็นกันหมดนี่นะ ว่าร่างมันยืดแล้วก็หายไปได้อ่ะ ชอบเปล่า รู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งที่คน ที่คนเห็นกันหมดคืออะไรรู้ป่ะ คือความสุขวันนี้ไง เห็นไหม ที่พี่ไม่ด่ามัน และพี่ตั้งใจดูผม พี่ได้ความสุขไหม เหมือนกัน ผมก็ได้ความสุขพี่ก็ได้ความสุข จำไว้นะครับไม่ว่าจะไลฟ์ใครก็อย่าไปด่ามันปล่อย พ่อจะไลฟ์ แล้วจะมีคนเกรียนปล่อย ไม่ต้องไปด่า เห็นไหมพอไม่ด่าได้ความสุขไหม ได้ไหม เหมือนกัน นะครับ อย่าไปซีเรียส นี่แล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งสิ่งนะ YouTube ด้วย เข้าไปดูกันให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนเลย ที่ดูอยู่ดูกันนะแล้วก็ไม่ด่าใคร ขอบใจมากครับพี่ นี่นะครับ เด็กผีหลง official ฝากไว้ด้วยนะพี่นะ เข้าไปกดติดตามเข้าไปดูกัน เห็นกันแล้วนะ ว่ามันคือความสุขอะ เวลาเราไม่ได้ด่าใครสักคนหนึ่ง แล้วเราได้ดูมันอย่างจริงจัง เราก็ happy ขอให้รักษาตรงนี้ไว้เยอะๆนะครับ ขอให้รักษาตรงนี้ไว้ อย่าไปจ้องที่จะด่าใครอีก โอเค ในค่ำคืนนี้ สนุกกันไม่มากก็น้อย ขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ทุกคน สนุกเนาะ นี่แหละเวลาที่เราไม่จ้องที่จะด่าใครสักคนหนึ่ง มันจะสนุกแบบนี้แหละ เห็นไหม ผมรักพวกคุณนะผมถึงทำได้ขนาดนี้ ผมกลัวพวกคุณไม่มีความสุขผมกลัวนะกลัวผี แต่ผมกลัวพวกคุณไม่มีความสุขมากกว่า ไว้เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ และอย่าลืมด้วย ที่เราปักหมุด เข้าไปกดเพิ่มเพื่อนได้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับหากได้ยินเสียงผม และอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะสวัสดีครับขอหัวใจคนละดวงก่อนกลับเร็วขอหัวใจคนละดวงเร็ว ขอหัวใจคนละดวง ได้ยินกูไหมเนี่ย ทำบุญอยู่แล้วครับ ขอบคุณทุกคนเด้อบ๊ายบายกลับบ้านกันเด้อ